ใครคือใครอะครับคือเป็นดาราเหรอครับผมไม่รู้จักอะ ผมไม่รู้จักจริงๆผมขอโทษครับคือใครอะครับ
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บอกว่าไม่เป็นไรไง ไม่ต้องขอโทษ
คือนักวอลเลย์บอลเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนักนักวอลเลย์บอลอะไรอะครับ
นักวอลเลย์บอลนักวอลเลย์บอลก็มา
ผมไม่รู้จักครับนักวอลเลย์บอลอะไรอะครับ
แล้วแล้วพี่ป๊อบพี่พี่ป๊อบพี่ป๊อบดังดังจากเรื่องอะไรอ่ะพี่พี่ป๊อบร้องเพลงเป็นไหม
ดังด้วย ทำไมผมไม่รู้จักอะ
ตอนนี้
ผมไม่รู้จักอะครับดาราขาป๊อป
พี่พี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้อยู่ที่ไทยมั้งก็เลยไม่รู้จักหนู
ไม่รู้จักครับจริงๆผมขอโทษด้วยครับ
ก็ไม่ต้องขอโทษไง
ขอโทษคือใครดารา
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ
ใช่เหรอ จียอนครับ นักกีฬา คือเป็นนักกีฬาเหรอครับ
ใช่นักกีฬาค่ะหนูหนูเล่นเล่นบาสเก่งมาก หนูหนูสูงหนูสูงร้อยแปดสิบ
อ๋อเขาดังมากเขาดังมากครับ
เรียกว่าเรื่องนี้เป็นสีสันละกันนะคุณผู้ชมสำหรับชายที่ชื่อว่าป็อบสยามต้องบอกว่าป็อบสยามคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมโด่งดังในโลกของ TikTok โด่งดังในโลกของโซเชียลเนื่องจากว่าป็อบสยามเนี่ยคุณผู้ชม จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันทุกวันนี้เนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเขามักที่จะไปทำคอนเทนต์เนี่ยสัมภาษณ์ที่บริเวณสยามทีนี้เนี่ยคุณป๊อปหรือว่าพี่ป๊อปเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ไปอยู่บริเวณสยามและก็มีคนไปสัมภาษณ์จนเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหโด่งดังเป็นพลุแตกเลยสำหรับป็อบสยามถึงเขาเรียกว่า เอกลักษณ์ลีลาการสัมภาษณ์เขาที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหลุดหลุดคือหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชมแต่รู้อย่างเดียวว่าแกเนี่ยหลุดต้องบอกอย่างนี้นะว่าแกเนี่ยหลุดคุณผู้ชมใครที่เคยดูคลิปของแกเนี่ยก็จะรู้นะว่าแกเนี่ยเป็นยังไงแต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเอาคลิปไหมคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูถึงสองคลิปไปที่คลิปแรกก่อน คลิปแรกเนี่ยของป็อบสยามเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่า ชาวเน็ตเนี่ย ก็ปั่นกันเก่งนะต้องพูดอย่างนี้ ปั่นกันเก่งไปถามว่าค่าตัวพี่ป๊อปเนี่ยเท่าไหร่แล้วค่าตัวของพี่เนี่ยถ้าจ้างไปแสดงเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ต้องบอกว่าคลิปนี้เอาจริงๆนะแม้เจ้าตัวจะบอกว่าค่าตัวเนี่ยก็คือห้าแสน แต่จริงๆเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยคลิปที่มันมาเรื่อยๆโผล่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชม บอกว่าค่าตัวแกทะลุล้านไปแล้วนะสำหรับพี่ป็อบสยามและบทอื่นเนี่ยแกไม่เล่นนะขอเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวนี่ต้องบอกไม่ธรรมดาจริงๆชายคนนี้สำหรับชายที่ชื่อว่าป็อบสยามค่าตัวเอาจากคลิปนี้นะห้าแสนก็คือ ห้าร้อยเค ห้าแสนแล้วก็ต้องบอกว่าบทบาทที่เล่น ขอเป็นพระเอกเท่านั้นเราลองไปฟังคลิปคลิปนี้ดูหน่อยฮะ
ค่าตัวนะครับแป๊บนึงนะครับ rate ค่าตัวนะครับ ผมพูดนะครับ rate ค่าตัวถ้าจะเป็นงานอีเวนต์นะครับ ห้าร้อย เค นะครับ ห้าร้อย เค ห้าร้อย เค นะครับต่อหนึ่งงานนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นงานอีเวนต์นะครับ ห้าร้อย เค ครับต่อหนึ่งงานต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเป็นงานอีเวนต์ แล้วก็ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ บวกค่าบริการนะครับ บวกไปห้า ห้าสิบ เค นะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดครับ บวกค่าบริการไป ร้อย เค ครับ ผมจะเอาเงินไปลงกับบริการครับพี่ แล้วก็ถ้าเป็นงานภาพยนตร์ งานซีรีส์ งานละครนะครับ เรทค่าตัวก็อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม ครับ หนึ่ง เอ็ม ต่อหนึ่งตอนครับ หนึ่ง เอ็ม ต่อหนึ่งตอนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานพรีเซนเตอร์แบรนด์นะครับ งานพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์แบรนด์นะครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ต่อหนึ่งตัวครับ ต่อหนึ่งแบรนด์นะครับ งานพรีเซนเตอร์แบรนด์ครับ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ ต่อหนึ่งแบรนด์นะครับ เพราะผมโดนหลอกถือแบรนด์มาครับพี่ ที่ผมไม่กล้าพูดเรื่องแบรนด์อ่ะ ไม่กล้าพูดแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็ผมโดนหลอกถือแบรนด์มาเนี่ยนะครับ
นี่คุณผู้ชมตึงพอไหม ขออนุญาตใช้คำว่า ตึงแห่งยุคชายชื่อป็อบสยาม ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา คือต้องบอกว่าย้อนไปนิดนึงก็คือค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่าค่ำคืนก่อนเนี่ยคุณผู้ชม คุณป็อบสยามเนี่ยบังเอิญไลฟ์สด พี เค ในโลกของ TikTok ไปเจอฮะเขาเรียกว่านักร้องสาวที่ต้องบอกว่าชื่อดังเหมือนกันแล้วก็เป็นนักแสดงเกาหลีที่มาเติบโตมีชื่อเสียงเนี่ยในประเทศไทยอย่างคุณจียอนปรากฏว่าบางช่วงบางตอนก็มีการแบบว่าถกเถียงกันว่า คุณจียอนคือใครอ่ะไม่รู้จัก ป๊อปเนี่ยไม่รู้จักเลยว่าคุณจียอนคือใครแล้วก็มีการถกเถียงกันคุณจียอนเนี่ยก็แย่เหมือนกันคือมีการคนเนี่ยชอบไปแย่ของคุณป๊อปนะคุณผู้ชม สังเกตจากคลิปที่เขาทำเนี่ย คนจะไปแย่เนี่ยเรื่องค่าตัว ต้องบอกว่า คุณป๊อปเนี่ยตอบคุณจียอนต้องบอกว่าหลักสูงเหมือนกันนะคือเป็นล้านอ่ะคือค่าตัวเขาเนี่ยจะจ้างงานไม่ใช่ง่ายๆนะคุณผู้ชม จะมีตังอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องให้แกเนี่ยเล่นบทบาทพระเอกด้วยถึงจะยอมเล่นอันนี้คือต้องบอกว่าเป็น ตัวตึงแห่งยุคอ่ะคือสุดแล้วอ่ะสำหรับแกแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงคลิปเนี่ยคุณผู้ชมระหว่างคุณจียอนเนี่ยกับป็อบสยามเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการถกเถียงคือแกพูดวนไปวนมากับตระกูลเงินเนี่ยก็คือเงินบาทกับเงินวอนเงินวอนเนี่ยมันเงินเฟ้อมันเฟ้อแล้วใช้เงินบาทดีกว่า แนะนำคุณจียอนเนี่ยอย่างงุ้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นสีสันในโลกโซเชียลคุณผู้ชม ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย หากดูการพูดคุยกับแกนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะป่วยหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าเป็นถือว่าเป็นที่ชื่นชอบแล้วกันสำหรับวัยรุ่นที่ชอบเหมือนว่าไม่มีอะไรทำฮะแล้วก็ไปแซวแกไปหยอกแกให้แกเนี่ยพูดถึงเรื่องค่าตัวและอีกเรื่องนึงที่พีคไม่แพ้กันนะคุณผู้ชมก็คือสเปคผู้หญิงที่แกชอบคือแกบอกว่าสเปคแกเนี่ยต้องเป็นระดับแบบ Taylor Swift นะแบบ Taylor Swift ต้องอินเตอร์ฝรั่งตาสีน้ำข้าวตาสีฟ้าออกมาจากทะเลอะไรแบบนี้ก็คือสเปคของพี่ป็อบสยามนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวหาว่าจะพูดมากไปฟังคลิปที่พี่ป็อบสยามเนี่ยพูดคุยกับคุณจียอนดูหน่อยฮะ
ใครคือใครอะครับ คือเป็นดาราเหรอครับ ผมไม่รู้จักอะ ผมไม่รู้จักจริงๆผมขอโทษครับ
เอาไม่เป็นไร
คือใครอะครับ
ไม่เป็นไรก็บอกว่าไม่เป็นไรไงไม่ต้องขอโทษ
คือนักวอลเลย์บอลเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนักนักวอลเลย์บอลอะไรอะครับ
นักวอลเลย์บอลนักวอลเลย์บอลก็มา
ผมไม่รู้จักครับนักวอลเลย์บอลอะไรครับ
แล้วแล้วพี่ป๊อบพี่พี่ป๊อบพี่ป๊อบดังดังจากเรื่องอะไรอ่ะพี่พี่ป๊อบร้องเพลงเป็นไหม
ดังด้วยหน้าตาครับดังด้วยหน้าตาหน้าตาหล่อครับ
ดังด้วยหน้าตา
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
หลักๆเลยครับหน้าตานะครับ คือใครอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคือใครอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะลีลีลียอนคือนักบาส
เป็นคนไทยหนูเป็นคนไทย
ใคร ทำไมผมไม่รู้จักอ่ะ
ตอนนี้
ผมไม่รู้จักอะครับดาราขับอ่ะ
พี่พี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้อยู่ที่ไทยมั้งก็เลยไม่รู้จักหนู
ไม่รู้จักครับจริงๆผมขอโทษด้วยครับ
ก็ไม่ต้องขอโทษไง
ขอโทษครับคือใครดารา
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ
ใช่เหรอ จียอนครับ นักกีฬา คือเป็นนักกีฬาเหรอครับ
ใช่นักกีฬาค่ะหนูหนูเล่นเล่นบาสเก่งมาก หนูหนูสูงหนูสูงร้อยแปดสิบ
อ๋อเขาดังมากเขาดังมากครับคือใครอ่ะผมไม่รู้จักจริง
อีกนิดเดียวจะร้อยเก้าสิบแล้วหนูกำลังแบบคือ
ๆคือใครอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงคือใครครับเขาเป็นดาราคนนี้ดารา
จียอนไงจียอนไง
ดา
ก็บอกแล้วว่าจียอนไง
ผมไม่รู้จักครับ
ก็ไม่เป็นไรไงก็ตอนนี้ก็รู้จักกันแล้วไง
เป็น ดาราฮอลลีวูด คือเป็นดาราเหรอคือคือใครอ่ะ
นักบาสบาสเกตบอล
นักบาสเหรอครับ
เออนักบาส
นักกีฬายกน้ำหนัก
ใช่ ปีที่แล้วปีที่แล้วได้ได้แบบเอ่อยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมที่เอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าแต้มอืม
ใครวะเนี่ย คือ ผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนละกันผมผมใครคือ
ทำไมอ่ะพี่ป้อมไม่ชอบหนูเหรอ นี่อุตส่าห์
เอ๊ะ คือใครอ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับดาราฮอลลีวูด ผมฝากฝากถึง
ค่าตัวค่าตัวค่าตัวแบบแบบคลิปคลิปแบบสั้นๆหนึ่งหนึ่งคลิปหนึ่งคลิป
คือ คือคือเงิน คือเงินวอนครับคือเงินวอนมันก็คือเงินเฟ้อครับของเกาหลีคือเงินเฟ้อครับของเกาหลี ก็คือมาใช้เงินบาทไทยดีกว่าครับเงินบาทไทยครับมีค่ามีราคาครับมีสำคัญครับยังไงมาใช้ภาษาไทยนะครับขอบคุณแฟนเกาหลีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณแฟนเกาหลีทุกท่านเลย
โอ้มีแฟนเกาหลีตรงนู้นด้วยเหรอฮะ
ยังไงมาใช้ภาษาไทยมาใช้เงินบาทไทยแต่เงินเงินวอนเฟ้อครับเป็นค่าเงินเฟ้อครับเงินบาทไทยครับเงินบาทไทยคือมีค่าครับแข็งค่าเงินไม่เฟ้อครับ เงินบาทไทยครับ ยังไงก็แบบว่าผมอยากรณรงค์ครับให้แบบว่าคนเกาหลีใต้อะครับคนเกาหลีมาใช้เงินบาทไทยมาใช้ภาษาไทยกันครับ
เขาเขาก็มีประเทศของเขาเขาก็จะให้ให้มาเขาเขาให้มาใช้เงินเงินเงินไทยที่นี่ทำไม
เงินเงินมันเฟ้อครับค่าเงินวอนอ่ะมันเฟ้อใช้เงินภาษาเงินไทยดีกว่าครับเงินบาทไทยเดี๋ยวอีกหน่อยครับเงินบาทไทยครับก็ต้องเป็นแบบว่าสกุลเงินหลักครับของเอเชีย อีกหน่อยครับสกุลเงินบาทไทยครับต้องเป็นสกุลเงินหลักครับของเอเชีย
เขาคุยกับใครวะเนี่ย
แล้วก็ภาษาไทยครับ ภาษาไทยครับแล้วก็สกุลเงินไทยครับอนาคตครับ
อืม
อนาคตสกุลเงินไทยครับแล้วก็ภาษาไทยต้องเป็นแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นภาษาหลักครับแล้วก็สกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย
พี่ป๊อปพี่ป๊อปกลับกลับกลับมากลับมาคุยกันกลับมาคุยกลับมาคุยก่อนกลับมาคุยกับกูก่อนแป๊บนึง
ของทวีปเอเชียครับ เงินเงินบาทไทยครับเงินบาทไทยมีค่า แล้วก็ภาษาไทย
ป๊อป
ภาษาอะไรนะครับ
ป๊อป คุยกับคุยกับหนูก่อนคุยกับหนูก่อน
แป๊บนึง
แป๊บนึงอีกแป๊บนึงอีกให้กูรอจนจนถึงเมื่อไหร่
คุยคุยเรื่องอะไรอ่ะแต่เงินแต่เงินเกาหลีอะครับมาใช้เงินไทยดีกว่าครับเงินบาทครับผมอยากแนะนำครับให้คนเกาหลีใต้ครับเงินวอนครับก็คือค่าเงินมันเฟ้อครับค่าเงินเฟ้อครับ ค่าเงินเฟ้อครับ ยังไงก็แบบว่าเงินครับไม่มีแบบว่ายังไงความน่าเชื่อถือครับไม่เท่าไม่ความน่าเชื่อถือไม่เท่ากับเงินบาทหรอกครับเงินวอนครับก็คือเงินเฟ้อครับมาใช้เงินไทยดีกว่าครับสกุลเงินบาทครับ
อ่า ใช่เงินไทยจงเจริญ
ใช่ครับใช่ครับภาษาไทยจงเจริญครับ
เงินไทยจงเจริญประเทศไทยจงเจริ
ขอบคุณมากครับใช่ใช่ครับประเทศไทยจงเจริญ
ญ ใช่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 
ผมอยากให้แบบว่าใช้แบบว่าภาษาไทยครับแล้วก็เงินบาทไทยครับอนาคตครับภาษาไทยครับแล้วก็เงินบาทไทยครับ
เออ ใช่ใช่
ก็คือเป็นต้องเป็นภาษาหลักครับแล้วก็สกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย
อ๋อ
ผมถึงแนะนำครับ
ใช่ภาษาไทยคือภาษาหลักของทวีปเอเชีย
อยากผมผมอยากให้ลูก่
ใช
ผมอยากให้คนเกาหลีใต้ครับยกเลิกใช้เงินวอนครับ
อ๋อแล้วเราใช้เออเงินสกุลบาทเออ
แล้วก็มาใช้เงินบาทไทยครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต้องทำยังไงถ้าจะถ้าจะให้พวกเขาใช้ให้เออชาวเต้าเออเกาหลีใต้ใช้เงินเงินบาท อ่าไทยเนี่ยต้องทำยังไงพี่ป๊อป
ใช้ภาษาไทยด้วยได้ไหมครับใช้ใช้ภาษาไทยด้วยได้ไหมใช้ภาษาไทยด้วยนะครับ
ใช้ภาษาทั่วเออใช้ใช้ภาษาไทยด้วยงั้นพี่ป๊อปพี่ป๊อปต้องพี่ป๊อปต้องไปสอนสอนภาษาไทยให้ชาวเกาหลีแล้ว
ใช้ภาษาไทยด้วย ใช่ครับใช่ครับ ผมอยากให้แบบว่าคนเกาหลีครับใช้ภาษาไทยแล้วก็ใช้เงินบาทไทยครับ ใช่ครับใช่ผมมีอะไรเนี่ยแหละครับก็พูดตรงๆเนี่ยแหละครับก็ตามความเป็นจริงเนี่ยแหละครับเพราะอนาคตครับภาษาไทยแล้วก็เงินบาทไทยนะครับก็คือเป็นสกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย เพราะเงินวอนครับมันเฟ้อ
아 니, 근 데 한국 사람이 한,이, 한국 그 나라가 있는 데, 아니,어 떻게, 어떻게 갑자기, 어, 태국, 태국 돈으로 바꾸고 한국 사 람이 태국말을 쓰냐고 요.
ถ้าถ้าจะปรับครับก็ต้องดู อยู่ที่ ธนาคารธนาคารธนาคารกลางของเกาหลีครับ
어? 한국에도, 어, 한국 그 한글이 있고, 어?
ธนาคารกลางของเกาหลีครับ
은 행이 있고, 그리고 한국 돈이 따로 있는 데, 아니, 왜, 왜, 왜 한국 사람이 갑자기, 어?태 국 돈을, 태국 돈
ที่ดูแลค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดกันครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายประเทศไทยเจริญเจริญครับ ประเทศไทยเจริญแน่นอนครับ
대신, 태국 돈 대신 써야 되고, 태국말을 대신 해야 되고, 아니, 그러면은, 그러면은 한
ประเทศไทย ประเทศไทยจงเจริญครับเจอเกาหลีไป ประเทศไทยจงเจริญนะครับ เงินบาทไทยครับมีค่าอยู่แล้ว เงินบาทไทยครับภาษาไทยครับ ประเทศไทยคือเจริญครับแบบหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าป็อบสยามเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าค่าตัวที่แท้จริงของแกเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ตอนแรกบอก ห้าแสน ตอนนี้เนี่ยหนึ่งล้านบาทไปแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสีสันคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของป็อบสยามเนี่ยผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ